สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้าแนมนะคะจะพามาพบกับ Running World นะคะ วันนี้เราจะมาขายเหมากันสำหรับใครนะคะที่สนใจรองเท้าวิ่งนะคะ วันนี้นะคะ เตรียมตัวเลย ใครที่มีงบแล้วอยากลงทุนในการทำรองเท้าวิ่งนะคะ วันนี้งานหัวสูงสุดของรองเท้าวิ่ง ยู เอส มาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ด้วยคอนเซปต์เลยก็คือมาตรฐานของเราคืองานที่คลัดให้แบบไม่มีตำหนิไม่มีเย็บเก็บงาน แต่ว่าราคาเพียง หนึ่งพัน บาทต่อคู่เท่านั้นนะคะ วันนี้เงื่อนไขเป็นยังไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีนึงนะคะ เราไปชมสินค้ากันก่อนเลยค่ะ
ไปเลย
หลักๆเลยนะคะ แบรนด์ที่จะได้ใน หนึ่ง ชุดนะคะ ต้องบอกเลยว่าราคา หนึ่งพัน บาทเนี่ยก็คือ หนึ่ง ชุดมี หนึ่งร้อยยี่สิบ คู่ หลักๆแล้วเราจะมีแบรนด์ Hoka ไปให้ถึง เจ็ดสิบ คู่ประมาณเลยนะ ประมาณ เจ็ดสิบ คู่ต่อ หนึ่ง ชุดนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยจะเป็นพวก Adidas Brooks แล้วก็ Saucony และแบรนด์อื่นๆนิดหน่อยนะคะ ในส่วนของเรื่องไซส์นะ ในส่วนของเรื่องไซส์นะคะ ก็จะเน้นไปที่ไซส์กลางเป็นหลักเลยไซส์กลางๆเป็นหลักเลยสำหรับใครที่เป็นกังวลในเรื่องของไซส์ใหญ่ไปหรือว่าเล็กไปเนี่ยมันมีไปให้นะคะ แต่ว่ามีไปให้แค่นิดหน่อยเท่านั้น หลักๆเลยจะเป็นไซส์กลางอ่าเนาะแล้วก็มาตรฐานของประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวยใหม่เทียบมือหนึ่งไปเลยนะคะนะแต่ละคู่นะคะสวยงาม
นี่นะครับ
เนาะใครที่แบบว่าเอ่อมีงบที่อยากจะลงทุนนะคะหนึ่งชุดมีหนึ่งร้อยยี่สิบคู่นะคะ ก็อยู่ประมาณที่แสนสองนะ
หรือใครจะยกหมดก็ได้นะฮะชุดนี้หนึ่ง่พัน
ใช
น่าจะประมาณพันนะฮะ
พันนิดๆนะคะพันกว่าคู่นะคะ ใครที่มีกำลังอยากยกทั้งหมดก็โทรมาคุยได้เลยนี่ตัวนี้ก็จะเป็นพวก
ลิงคอนนี่
โฮก้าเป็น
อันนี้เราจะค้ากันไปให้เนาะ
ใช่นะคะก็ค้าๆกันไป
ค้าไปให้หมดนะในเออหนึ่งชุดก็คือร้อยยี่สิบคู่
ใช
นะค่รับผมก็จะมีค้าหมดอันนี้คือเรียงไซส์ให้ดูนะนี่ของ
การคัดไซส์แนมก็จะดูไซส์ให้คร่าวๆนะคะ
เดี๋ยวจะ นี่อ่ะให้ดูเดี๋ยวให้ดูไซส์กัน นะครับ มันจะมีไปหมดเลยนะฮะ Saucony ด้วยแล้วก็อะไรอ่ะ
Brooks Adidas นะคะ Saucony Mizuno Asics Nike ต่างๆ
เออ
ก็จะมีมีไปให้บ้างนะคะแต่ว่าแบรนด์หลักของเราเลยก็จะเป็น
อะไรค้าๆกันแบบเนี้ย
Hoka นะคะประมาณ
นี่อ่ะ
เจ็ดสิบ คู่ต่อ หนึ่ง ชุดใน หนึ่งร้อยยี่สิบ คู่ แต่ทีนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ คู่ราคา หนึ่งพัน บาท ใช่ไหมคะ
อ่ะ
ต่อ หนึ่ง คู่ ถ้าบอกว่าถ้าใครได้อยากน้อยกว่านี้ล่ะ อยากได้น้อยกว่านี้ใช่ไหมอ่ะหนึ่งร้อย คู่จัดให้นะคะ ถ้า หนึ่งร้อย คู่ก็จะอยู่ที่ราคาเนี่ย ต่อคู่ก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะเนาะต่อหนึ่งคู่นะ
อ่า
ถ้าใครที่อยากจะซื้อแค่ร้อยคู่ หรือถ้าใครบอกว่าขอน้อยกว่านั้นอีกได้ไหมแนมแบ่งให้อีกช็อตหนึ่งคือ ห้าสิบ คู่สำหรับ ห้าสิบ คู่ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อคู่นะคะ ใครที่มีกำลังเท่าไหนก็ลองดูไปเท่านั้นอ่ะ
ก็คือซื้อน้อยแพงซื้อเยอะถูกนะฮะ
อ่าใช่อันนี้ก็คือมันมันเป็นเรื่องปกตินะคะ
นะครับผม
ก็ใครที่อยากได้อยากลองทำนะคะ ให้ลองมาดูแล้วก็มาตรฐานงานของเราการันตีสินค้าเป็นของแท้ทุกคู่ไม่มีร่องรอยของการเย็บเก็บงานเลยนะคะเพราะว่าเราคัดสรรมาให้แล้วนะคะ
สวยอ่ะ
โดยผู้ชำนาญการด้านรองเท้านะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในตลาดรองเท้าน่าจะรู้ดีนะคะ ว่ามาตรฐานสินค้าร้านเรานะคะเลิศนะคะเลิศมากเนาะ
นะครับผมสวยๆนี่
ใครที่ดูอยู่วันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ไกลนะคะแนมแนะนำเลยว่าใครที่ไม่เคยทำการขายมาก่อนเลย อยากจะลงทุนครั้งแรกนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ไกลอยู่เหนือสุดหรือใต้สุดของประเทศไทยแนะนำให้ ลงทุนหน่อยนะคะ ขับรถมาดูเลยหรือว่าขึ้นรถโดยสารมาก็ได้นะคะ เชื่อได้เลยว่าค่าตั๋วค่าน้ำมันต่างๆเนี่ยคุ้มต่อต่อการลงทุนแน่นอน
แต่ว่า
เพราะว่าคุณได้มาจับมาสัมผัสมาตัดสินใจเห็นเนื้องานก่อน เห็นเนื้องานจริง ๆ ก่อนเพราะว่าบางทีไปเชื่อคนอื่นไง คุณเจมส์บางทีไปเชื่อคนอื่นไงว่าเฮ้ยพันเดียวมันไม่ใช่งานหัวสูงสุดหรอกในตลาดนี้ในตลาดรองเท้าวิ่งไม่มีหรอกลองมาดูที่นี่ก่อน
อ่า
อยากให้ลองมาพิจารณางานก่อนแล้วค่อยเลือกว่าจะเชื่อคนที่พูดหรือว่าเชื่อเรานะคะ
นะครับผมนี่นะฮะ ก็นี่นะเทลก็มีไปนะผม Speedgoat นะฮะ
ใช
เอ่ที อาร์ ห้า อะไรอย่างงี้ก็ ใครที่เคยดูผมขายอยู่นะก็งานอย่างนั้นแหละลูกค้า
ใช่มาตรฐานงานที่ขายก็จะเป็นมาตรฐานงานร้านเราเลยนะคะ
ก็อย่างนั้นแหละนะ อย่างนี้เลย
แนมขายปลีกมาตรฐานงานยังไงขายส่งก็แบบนั้นเลยนะคะ ให้พี่ๆที่มั่นใจซื้อขายกับแนมนะคะ ให้มั่นใจได้เลยใครที่ยังไม่เคยซื้อขายให้ลองโทรมาคุยก่อนได้นะคะสำหรับใครที่ไม่เคยขายเลยก็อย่างที่บอกอยากให้มาดูเดินทางมาดูก่อนเนาะ
นี่สวย นี่ลิงคอนมีเยอะลูกค้านี่อ่ะไซส์ผมให้ดูก่อนแล้วกันมันจะเป็นอย่างนี้
ใช่ อ่าลองดู
อันนี้ที่คือคัสไซส์ไว้ให้นะฮะ
ใช่
สองสี่ห้านะผมเอางี้ดีกว่าสองห้าศูนย์ขึ้นไปเนี่ยมันจะเยอะเห็นไหม ก็คือไซส์กลางเนาะสองห้าศูนย์ สองหกห้า สองเจ็ดศูนย์เห็นไหม
อันนี้การค้าไซส์เขาไว้ให้คร่าวๆนะ
สองเจ็ดห้าสองแปดศูนย์นะฮะก็คือเนี่ยสองเก้าศูนย์ สามสิบเริ่มน้อยละ สามเอ็ดเซนเออสามเอ็ดสามสองไม่มียังไม่ยังไม่เจอนะแล้วอยู่ในกองนี้มั้ง
น่าจะอยู่ในกองเพราะยังมียังไม่ได้คัดแยกอีกนะคะ
แต่น้อยลูกค้าอาจจะแบบ อาจจะไปน้อยอ่ะส่วนมากจะไปแต่ไซส์กลางแต่ว่าเล็กมีฮะใหญ่มีนะ
ใช่ เล็กมีใหญ่มีนะคะแต่ว่าไม่เยอะ
แต่ว่าน้อย นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือหนึ่งชุดหนึ่งร้อยยี่สิบคู่เราจัดแบบ Hoka ประมาณเจ็ดสิบคู่
ใช่
นะฮะ
ถ้าเกิดว่ารับน้อยกว่านั้นสัดส่วนก็น้อยลง
Hoka เกินครึ่ง แล้วนะผมเฉลี่ยคู่ละพันลูกค้าคิดดูคู่ละพันคุณขายประมาณพันหกเก้าสิบ
พันหกเก้าสิบพันเจ็ดโอ้โห
เท่าทุนแล้ว
ใช่
ที่เหลือ
ที่เหลือ
ที่เหลืออะไรอ่ะได้บุ๊กสมมติได้บุ๊กไหมบุ๊กไม่มีทุนแล้วว่าขายไงขายคู่ละร้อยสองร้อยก็ได้
โอ้ ก็ยังเป็นกำไรใช่ไหม
<laughs> แต่ไม่ต้องขายแล้วก็คือกำไรไปนะฮะใครจะขายเออ
อ่ะ ใช่ ขายสักแบบถ้าขายเออ
คู่ละห้าร้อยหกร้อยก็ยังกำไรแล้วอะอ่ะ
ห้าหกร้อยหรือว่าแบบว่ามันแบบว่าคิดว่ามันแบบ
ขายหกเก้าหมดก็จบแล้วได้ทุนแล้วพันหกแต่ถั่วเฉลี่ยนะถั่วเฉลี่ยนี่คือพันหกเก้าสิบ
อ่าใช่ไหม ถั่วเฉลี่ยเอาโฮก้าไปขายราคาแบบปิวๆเลยคือพันหกกว่าอาจจะมีน้อยกว่านั้นบวกลบร้อยสองร้อยหรืออาจจะมีมากกว่านั้นโฮก้าบางคู่มันได้สองสองพันกว่าบาทงี้ไง
อ่ะ แต่อย่างนี้จะไม่ขายไหมอ่ะ อันนี้ก็ อ่า อันนี้ก็
ก็สามารถที่จะ
สองพันกว่าบาทสามพันอยู่แล้วเนาะ
ลองดูใช่
ก็แล้วแต่นะครับผมอ่ะ
ทำไม่ยากตัวเนี้ยชุดเนี้ยทำไม่ยากแนมบอกเลยแล้วก็แนมมาแบ่งให้
ก็คือ สุดในประเทศแล้วมั้งพันเดียวเนี่ย
ที่สุดถูกที่สุดในประเทศตอนนี้
เนาะ
confirm ได้เลย
ไม่มีใครทำแล้วนะลูกค้าก็
ใช่
ที่สำคัญก็คือเปิดเหมาไปแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงผมไม่มีใครเหมาไม่มีใครจองผมตัดขายปลีกหมดเลย
หรือว่าเหลือเท่าไหร่หรือว่าเหลือจากที่พี่ๆแบ่งกันเท่าไหร่อย่างสมมติใน หนึ่งพัน มีคนจองมาสามชุดสี่ชุดแล้วมันเหลือเท่าไหร่พี่ๆสายปีกรอเลยเพราะว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์น้ำจะรัวขายปีกให้เลยถ้าเกิดว่า เหลือเท่าไหร่จากที่พี่ๆเหมาเนี่ยนะคะแล้วก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของสัดส่วนแนมยุติธรรมแน่นอนนะคะเดินทางสายกลางเลยค่ะแทบจะนิพพานแล้วค่ะนะคะ
แต่พวกนี้น้อยนะไอ้อัลต้าหรือไม่ก็สโคนี่จะน้อยหน่อย
อืม ใช่
นะครับส่วนมากจะเป็น Hoka ก็ run ไปเจ็ดสิบละ
ใช่
นะฮะแล้วก็ Brooks นะครับผมแล้วก็
Hoka Brooks
Nike Adidas
Adidas Nike ใช่
New Balance นะฮะลองมาเนาะ
ใช่
โอเคนะผมลูกค้า
ถ้าเป็นสาย Hoka คุ้ม
อ่ะ
สาย Brooks คุ้มสาย Nike Adidas สายแบบโอ้โหคุ้ม
ให้มันพันเดียวยังไงก็คุ้ม
ใช่
<laughs> ยี่ห้อไหนก็คุ้ม
เออยี่ห้อไหนก็คุ้มนะคะเพราะว่า
เอออ่ะพอเราจัดให้แค่นี้แหละลูกค้าเปิดตัวในการขายส่งครั้งแรก
เนาะ ใช่ ใช่ค่ะก็
นะครับผมแล้วก็แต่ว่าจริงๆขายส่งมานานแล้ว
หืมขายส่งก็คือสเต็ปน้ำถ้าใครเคยติดตามในส่วนของรองเท้าสตั๊ดนะคะเหมือนกันเลยมาตรฐานงานนะคะการเลือกสรรนะคะก็แนมจะจัดให้แบบที่พี่ๆไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะใครที่เพิ่งเริ่มทำโทรมาปรึกษาได้โทรมาคุยได้นะคะแล้วก็ใครที่รู้จักมักจีกันอยู่แล้วอยากจะมารับของเราไปทำนะคะให้เชื่อมั่นในมาตรฐานงานของสายงานเราได้เลยทั้งทีมแนมและทีมที่คัดของนะคะทั้งผู้ใหญ่ต่างๆนานาพี่ๆที่สนับสนุนแนมนะคะก็คือทุกคนนะคะสนับสนุนเต็มที่ในเรื่องของของพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยว่าจะได้ของไปแล้วไม่ดีหรือได้ไปแล้วขายขาดทุนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ ลองทำในส่วนของตามคำแนะนำที่เราแนะนำด้วยเพราะว่าบางท่านเนาะก็จะมีทั้งที่ขายได้แล้วก็ขายได้น้อยทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่วิจารณญาณในการขายนะคะแต่ว่ามั่นใจได้เลยว่าราคาพันเดียวในกำไรแน่ๆนะคะเอาไปไม่ขาดทุนแน่นอนนะคะวันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมีให้แค่ เออไม่ถึงสิบ
น้อยอ่ะ อืม
<laughs> ไม่ถึงสิบนะเพราะว่ามีพันเดียวเนาะร้อยยี่สิบก็ประมาณแปดชุดมั้งแปดคน
ใช่ ใช่ประมาณ เจ็ดแปด ชุดก็หมด
แต่ว่าถ้าคนหนึ่งสองชุดก็เรียบร้อยละ
ได้ค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ
ฝากไว้เท่านี้สวัสดีค่ะ